นี่คือไทยโกโก้พร้าวนะครับ เหมาะสำหรับ รับประทานนะครับ ครับสำหรับวิธีการฉีกเราฉีกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ดึงถุงออกมานะครับ เราก็ใช้ตัวนี้จ่อเลยครับแล้วก็จิ้มลงไปเลยครับตัวนี้ ครับแล้วก็กินง่ายเลยนะครับดูครับ อร่อยมากๆเลยครับ สดสะอาดรสชาติอร่อยนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะ กินนะครับเพื่อสุขภาพของเรานะครับเพิ่มสมรรถนะทางเพศนะครับ อย่างน้อยๆเปล่งปลั่งแน่นอนครับเปล่งปลั่งแน่นอน นะครับ โกโคโค่พร้าวไทยโคโค่พร้าวเบอร์โทรศูนย์ แปดแปดสองหกห้าเก้าเก้าหกหกครับ รับรองว่าอร่อย จิตใจแน่นอนครับโคโค่พร้าวครับ
Okay.